ในบรรดาฟาโรห์ทั้งหมดมีฟาโรห์หญิง 6 พระองค์ที่ได้ครองบัลลังก์ไอยคุปต์หนึ่งในนั้นคือฮัตเซปซุส ฟาโรห์หญิงองค์แรกของอียิปต์แห่งราชวงศ์ที่ 18 หลังฟาโรห์ทุสโมซิสที่ 2 พระสวามีสิ้นพระชนม์ลง พระนางได้ก้าวขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนทุสโมซิสที่ 3 ยุวกษัตริย์ผู้เป็นลูกเลี้ยงที่เกิดกับมเหสีรอง แต่ต่อมาพระนางก็แต่งตั้งตนเองขึ้นเป็นฟาโรห์ปกครองอาณาจักรอียิปต์ยาวนานกว่า 21 ปีที่น่าสนใจคือ พระองค์มักแต่งตัวไม่ต่างจากฟาโรห์ที่เป็นบุรุษ ทรงผ้าโพกพระเศียร ประดับเคราปลอมที่ใต้คางเสมอ จนถูกขนานนามว่าราชินีมีเคราแต่แม้ฮัตเซปซุสจะทรงปกครองบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง โดยอียิปต์ในยุคพระนางได้ขยายการค้ากว้างไกลไปถึงพันและนูเบีย ซึ่งอยู่ลึกลงไปในทวีปแอฟริกา แถมอียิปต์แทบไม่มีสงครามใหญ่ๆเกิดขึ้น เพราะการดำเนินนโยบายทางการทูตของพระนางทว่านักประวัติศาสตร์กลับยัดเยียดตำแหน่งพระราชมารดาเลี้ยงใจร้ายของฟาโรห์ทุสโมซิสที่ 3 ให้กับพระนางฮัตเซปซุสด้วย